กำลังมาแล้วครับ รถไฟ สายมรณะนะครับ น้ำตก-ธนบุรี ขบวนที่ สองห้าแปด นะครับ เป็น รถไฟขบวนนั่งธรรมดานะครับ ทั้งขบวนเลย
ก็นี่อ่ะ วันอาทิตย์ก็สองเที่ยวอ่ะสี่เที่ยว วันหนึ่งสี่เที่ยวไปกลับ ไปไปไปกลับ
ได้ยินเสียงวูดแล้วนะครับ สำหรับขบวนธรรมดาที่ สองห้าแปด นะครับ ทำขบวนโดยปู่ จี เค สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ กำลังจะเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถทรงพล สำหรับขบวนรถไฟ สองห้าแปด นะครับ เป็น รถนั่งธรรมดานะครับ ทั้งขบวนนะครับ ครับ เข้า จอดที่ป้ายหยุดรถนะครับ ทรงพล นี่นะครับ ปู่ จี เค สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะครับ เอาที่นั่งแบบนุ่มๆ หรือว่าแบบ แบบเป็นไม้ก็ได้นะฮะ เหมาะมากเลย ไปแล้วกับขบวนธรรมดาที่ สองห้าแปด นะครับ